ถามว่าไทม์ไลน์คร่าวๆอย่างเหล่านี้เนี่ยนะคะที่มันเกี่ยวข้องกับปฏิทินการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นเหล่านี้มันมีประโยชน์ผลอะไรกับพี่น้องประชาชนไหมมีสิคะคุณอันที่หนึ่งค่ะมีตรงที่ว่าการมีไทม์ไลน์การประกาศใช้รัฐธรรมนูญนั้นอย่างเป็นทางการนั้นนะคะเท่ากับว่ามันจะเป็นการสตาร์ทเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจความเชื่อมั่นในโลกประชาธิปไตยแล้วก็ความเชื่อมั่นในเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลว่าจะอยู่ถึงเมื่อไหร่และก็จะลงเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่นะคะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่ามันคือความเชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจประเทศว่าคุณจะวางแผนการลงทุนปีไหนแบบไหนจะลงทุนภายในเดือน2เดือนนี้เลยไหมหรือว่าจะรอลงทุนหลังการเลือกตั้งหรืออะไรอย่างไรลงทุนกับใครรัฐบาลไหนอย่างไรนี่อันที่2นะคะส่วนอันที่3จะทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะได้สามารถประเมินสถานการณ์ต่างๆนะคะวางแผนชีวิตของตัวเองได้เพราะฉะนั้นเมื่อระบบต่างๆเนี่ยมัน เป็นฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนก็เท่ากับว่านะคะมันก็จะทำให้ ทุกองค์คาพยพไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นตลาดทุนระบบเศรษฐกิจรัฐบาลข้าราชการประชาชนแล้วก็พรรคการเมืองและอย่างอะไรต่างๆพวกนี้นะคะจะเป็นองค์คาพยพที่มันจะขับเคลื่อนไปพร้อมกัน พอมันเกิดความเชื่อมั่นปุ๊บนะคะระบบการหมุนเวียนเศรษฐกิจมันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ามันเป็นเหมือนกับพูดตรงๆก็คือถ้าเกิดเป็นเรื่องในตลาดหุ้นก็คือหุ้นกำลังจะดีดขึ้นนะนึกออกใช่ไหม นะคะ โอเค อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะคุณเพราะว่าเรื่องพวกนี้เราก็ควรจะต้องรู้นะคะคุณถ้าเราไม่รู้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเดี๋ยวคนอื่นเขารู้เรื่องหมดแล้วเราไม่รู้เรื่องนี้อายเขาตายเลยนะคะพรุ่งนี้เนี่ยเข้าออฟฟิศไปจะได้เล่าให้กับใครต่อใครฟังได้เล่าให้เจ้านายฟังได้ brief ให้เจ้านายฟังได้ brief ให้ผัวให้เมียให้ลูกฟังได้นะคะคุณโอเคนะคะคุณอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับไทม์ไลน์การเลือกตั้งหลังจากที่มีรัฐธรรมนูญค่ะ ถ้าดูตามไทม์ไลน์ละเอียดละเอียดนะคะมอลลี่ขออนุญาตไปดูถ้ากดดูตามไทม์ไลน์ละเอียดละเอียดอีกทีนะคะคุณ นะคะดูตามไทม์ไลน์ละเอียดละเอียดอีกทีนึงเนี่ยนะคะ ก็จะต้องดูจากเนชั่นเขาสรุปซะแบบละเอียดมากเลยละเอียดมากกว่าทุกเจ้านะคะไปดูนิดนึงดิ อ่ะทุกคนตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะไหน ใครที่อยากจะให้มีการเลือกตั้งเป็นไปตาม โรดแมปคือปี 2561 ให้มีการเลือกตั้งเป็นไปตามโรดแมปขอให้กดไลค์มาค่ะ แต่ถ้าใครเห็นว่า โอ้ยฉันไม่รีบเลือกตั้งหรอกฉันไม่รีบเลือกตั้งไม่รีบเลือกตั้งเลยเมื่อไหร่เมื่อนั้นแต่ฉันไม่รีบเลือกตั้งฉันยังอยู่อย่างนี้ได้อยู่ก็โปรดกรุณานะคะแสดงความคิดเห็นกลับเข้ามานะคะแสดงความคิดเห็นโดยกดสติกเกอร์สีอื่นเข้ามาแต่ใครที่เห็นด้วยกับการที่จะมีทำโรดแมปการเลือกตั้งนะคะปี 2561 ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่คนควรจะรู้นะคะ คนควรจะรู้นะคะ ระหว่างนี้กกต.เขาก็กำลัง จัดแบ่งเขตเลือกตั้งคร่าวๆนะคะแต่ว่ายังไม่สรุปทั้งหมดเดี๋ยวเขาจะต้องกลับไปให้กกต.จังหวัดกับทางจังหวัดดูอีกทีนึงบางจังหวัดพื้นที่เลือกตั้งก็เหลือ2เขตบางจังหวัดก็พื้นที่เลือกตั้งเหลือ3เขตบางจังหวัดก็เหลือเขตเดียวคือเขาแบ่งเขตตามประชากรนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าแบ่งเขตตามประชากรก็คือว่า 200,000 ประชากรต่อ1สส 200,000 ประชากร 200,000 คนต่อ1สสค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าที่ไหนมีประชากร 400,000 คนพื้นที่นั้นคุณก็จะต้องมีสสได้2คน2เขตแบ่งครึ่งกันเลยแต่ถ้าเกิดพื้นที่ไหนที่มีประชากรมากกว่านั้นนะคะก็จะต้องไปดูถ้าประชากรเหลือเป็นเศษเกินครึ่งนึงก็ปัดเศษเพราะฉะนั้นก็เท่ากับพื้นที่บางเลือกบางเขตก็อาจจะมีสสได้3คนบางที่ได้มี4คนบางที่มี6คนบางที่มี1คนอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่ประชากรของจังหวัดนั้นๆโอเคนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การบริหารจัดการบ้านเมืองนะคะคน ซึ่งวันที่6นี้ก็จะเป็น พระราชพิธีนะคะเป็นหมายกำหนดการที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จนะคะ ในวันโปรดเกล้าประธานรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งก็จะเป็นพระราชพิธีซึ่งวันที่6ก็จะเป็นความเรียบร้อยของบ้านเมืองนะคะพอหลังจากวันที่6เป็นต้นไปนะคะเขาเรียกว่าถ้าสถานการณ์ภาษาทางการเมืองคือว่าปี่กลองฆ้องอะไรต่างๆก็จะตีดังละนะคะการลงพื้นที่ก็จะมีความหมายมากขึ้นการพบปะประชาชนก็จะมีความหมายมากขึ้นแต่ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลด้านความมั่นคงบอกว่าฉันยังไม่ปลดล็อกนะ <laughs> ถึงแม้ว่าปี่กลองจะดังแล้วแต่พลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์กำลังคิดกันอยู่พลเอกประยุทธ์ยังไม่พูดแต่พลเอกประวิตรพูดแล้วบอกว่าฉันยังไม่ปลดล็อกให้นักการเมืองไปทำการเมืองนะยังไม่ปลดล็อกยังไม่ปลดล็อกให้นักการเมืองลงพื้นที่ทำหาเสียงอะไรยังไม่ปลดล็อกเพราะฉะนั้นก็คือว่า นักการเมืองเวลานี้ก็คือว่า <coughs> ลงพื้นที่พบปะประชาชนได้แต่ไปในงานบุญงานบวชงานอะไรคืองานทำบุญนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอีเวนต์ทางการเมืองจริงๆเป็นม็อบเป็นมวงอะไรเงี้ยยังไม่ได้นะคะคุณ ยังไม่ได้ค่ะคุณ โอเคอันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแรกนะคะเป็นข่าวลีดก่อนนะคะคุณรถแมพเป็นไปตามนั้นนะคะคุณ คือเท่ากับว่า พวกพี่ๆพลเอกทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะมีเวลาอยู่ อีก1ปีนะคะเวลาอยู่ร่วมๆ1ปี1ปีก็คือว่าอันนี้มันเดือนเมษาแล้วใช่ไหมล่ะก็พอเดือนเมษาแล้วหมดไป4เดือนละ พอหมดไป4เดือนปุ๊บก็นับเดือนที่เหลืออีกประมาณ8 9 10อีก8เดือนนะคะ นับที่เหลือของปีนี้อีก8เดือน8เดือนปุ๊บถ้าเกิดมีการเลือกตั้งนะคะเป็นไปได้ว่าเลือกตั้งประมาณ ดิฉันคิดว่าสิงหากันยา ไม่เกินสิงหากันยา หรืออาจจะเป็นไปได้ที่จะเร็วกว่านั้นถ้าเร็วกว่านั้นก็คือเมษาหน้าเลยนะคะมันขึ้นอยู่กับกฎหมายลูกจริงๆเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า8เดือนบวกไปอีกประมาณ บวกลบ6อ่ะ8เดือนแล้วก็บวกไปอีกบวกลบ6ก็เท่ากับประมาณ14เดือน14เดือน นะคะ เท่ากับอีกประมาณ14เดือนเท่ากับว่ารัฐบาลบิ๊กตู่จะสามารถดำรงอยู่ในตำแหน่งนี้ได้อีกประมาณ12เดือนกับบวก4ก็ประมาณ1ปีกับอีกประมาณ2เดือนอะ1ปี2เดือน1ปี3เดือนนี่คือการนับเวลาอยู่เวลาไปของรัฐบาลบิ๊กตู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยนะคะนาทีนี้เนี่ยบิ๊กตู่เนี่ยถ้าไม่ปรับองค์คาพยพเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำให้เสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยลำบากถ้าเกิดไม่ปรับครม.เสียบ้างเนี่ยนะคะมัวแต่รักษาอุ้มกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ นะคะอุ้มสมกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะดิฉันก็มองว่าบิ๊กตู่ก็อาจจะอยู่ลำบากลำบากตรงไหนลำบากไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่ไม่ได้นะลำบากตรงที่ว่าประชาชนอยู่ลำบากประชาชนอยู่ลำบากตรงที่ว่าเศรษฐกิจมันค่อนข้างฝืดแล้ว แล้วมันก็จะถูกบรรดาพวกพูดตรงๆนะคะมันก็จะถูกพวกที่ไม่เอาบิ๊กตู่เนี่ยก็จะพวกที่ไม่เอาทหารหรืออะไรพวกนี้เขาก็จะได้ทีขี่แพะไล่เลยทีนี้นึกออกไหม แล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ถ้าเกิดมีขี่แพะไล่มอลลี่ขออนุญาตบอกเลยนะว่าคนที่เป็นนักการเมืองเป็นพรรคการเมืองหรือคนที่เป็นมวลชนหรือคนที่เป็นแกนนำแกนนอนทั้งหลายเนี่ยบอกได้เลยนะว่านาทีนี้ไม่ควรตั้งม็อบนะจ๊ะ ถ้าเกิดนาทีนี้ตั้งม็อบเนี่ยเท่ากับว่าทหารจะสามารถมีเงื่อนไขในการที่จะอยู่ต่อทันทีเลยนะ นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาวางรถแมพเป็นไปตามนี้แล้วก็ทำให้บ้านเมืองเรียบร้อยเสร็จแล้วก็สู่โหมดการเลือกตั้งให้อำนาจเป็นของประชาชนชี้ชวนมาอีกทีนึงดีกว่านะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่บอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนนะคะ คุณเพชรรุ่งบอกว่าเลือกตั้งครั้งใหม่ก็อยากได้นายกแบบลุงตู่ ช่วยกรุณาคุณเพชรรุ่งช่วยกรุณาเขียนจดหมายไปที่ตู้ปน111นะคะหรือว่าเขียนไปถึงนายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาลนะคะถนนพิษณุโลกนะคะแล้วกราบเรียนนายกรัฐมนตรีลงเลือกตั้งค่ะนะคะให้ลุงตู่ตั้งพรรคการเมืองแล้วก็ลงเลือกตั้งค่ะซึ่งลุงตู่บอกว่าลุงตู่ไม่ทำนะคะแม้คุณจะปรารถนา สุดลิ่มทิ่มประตูแต่ลุงตู่จะไม่ตั้งพรรคการเมืองแล้วก็จะไม่ทำนะคะด้วยการลงเลือกตั้งแต่ถามว่าลุงตู่หรือนายพลคนอื่นมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่ที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นอยู่กับการเลือกตั้งจากประชาชนค่ะว่าพรรคการเมืองไหนเนี่ยนะคะจะได้คะแนนเสียงข้างมากมาพอพรรคการเมืองไหนได้คะแนนเสียงข้างมากมาก็ขึ้นอยู่กับสสของพรรคการเมืองพวกนั้นที่เข้าสภาไปปุ๊บจะโหวตอีกนะคะคุณอย่าลืมนะคะว่าคณะของลุงตู่เนี่ยนะคะคณะของลุงตู่เนี่ยนะคะในรัฐธรรมนูญเขาเขียนว่ายังไง อย่าลืมนะคะในรัฐธรรมนูญเขียนว่ายังไงคะตอนที่คุณไปโหวตกันนะคะตอนที่คุณโหวตรัฐธรรมนูญจำได้ไหมคะ รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่านะคะสำหรับกรณีของการตั้งรัฐบาลนั้นสสนะคะที่มาจากพรรคการเมืองเนี่ยนะคะเสียงข้างมากนะคะมีสิทธิ์ในการที่จะเสนอตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วนายกรัฐมนตรีก็จะไม่ต้องไปตั้งรัฐบาลแต่ขณะเดียวกันนะคะ สมาชิกวุฒิสภา 250 เสียงที่ลุงตู่ปล่อยลากอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะปล่อยลากอยู่ตรงนั้นน่ะก็คือสมาชิกสนชของเขานั่นแหละ250 คนค่ะกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกว่า250 คนนะคะเหล่านั้นสามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ค่ะ <laughs> โอเคนะคะ ถ้าลุงตู่จะกลับมาก็กลับมาด้วย250 คนที่มีสิทธิ์โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสภานั่นแหละค่ะนะคะ250 คนที่อยู่ยาวนั่นแหละค่ะพวกสนชนะคะ นั่นแหละค่ะนะคะจะเป็นลุงตู่หรือจะเป็นลุงประวิตรหรือจะเป็น ลุงบิ๊กเจี๊ยบหรือจะเป็นลุงอะไรเราก็ไม่รู้นะคะขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้นสนชที่อยู่ในสภาเนี่ยโหวตเลือกนายกคนนอกเป็นใครนะคะเพราะว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้สามารถที่จะโหวตเลือกนายกคนนอกเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็บรรดาสมาชิกนะคะ สมาชิกเขาเรียกว่าอะไรสมาชิกสนชเขาก็มีสิทธิ์ที่จะโหวตเลือกเข้ามานะคะเขามีอยู่แล้ว250คนแปลว่าไม่ต้องลงเลือกตั้งอะไรเลยค่ะลุงตู่ก็มีอยู่แล้ว250เสียงค่ะโอเคนะคะจากนั้นปุ๊บอี250เสียงเนี่ยค่ะก็มีสิทธิ์นะคะถ้าเกิดพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งมาซึ่งเป็นเสียงข้างมากเขาไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือเขาไม่สามารถที่จะเสนอนายกแล้วปรากฏว่าไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้250เสียงของสมาชิกวุฒิสภาที่เป็นสนชอยู่นี้นะคะมีสิทธิ์ในการที่จะนะคะโหวตเลือกนายกนะคะคนนอกหรือว่าโหวตเลือกนายกที่จะมาแข่งกับนะคะ คนที่เป็นพรรคการเมืองเสียงข้างมากนั้นได้เลยนะคะจำไว้นะคะว่าแม้เราจะเลือกสสเข้าไปนะคะท่วมท้นในสภาขนาดไหนก็ตามแต่คนที่มีสิทธิ์ในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีไปจัดตั้งรัฐบาลนั้นนะคะคือสสเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ ประชาชนไม่ได้มีสิทธิ์ในการที่จะไปจัดตั้งรัฐบาลนะ แต่สสที่ประชาชนเลือกไปต่างหากล่ะเขาไปในสภาเสร็จแล้วเขาไปเลือกใครเป็นนายกพอเขาเลือกใครเป็นนายกนายกคนนั้นถึงจะไปจัดตั้งรัฐบาลส่วนการจัดตั้งรัฐบาลนั้นจะจัดตั้งรัฐบาลให้มีเสถียรภาพอย่างไรสติปัญญาความรู้ความสามารถอย่างไรเอาใครมาเป็นรัฐมนตรีเอาใครมาเป็นรัฐบาลเอาใครเป็นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะส่วนในอนาคตนั้นเราจะได้นายกรัฐมนตรีชื่ออุ๊งอิ๊งหรือไม่อุ้ย พูดอะไรไปอ่ะเหรอไม่เกี่ยวนะคะ ส่วนในอนาคตเราจะมีนายกรัฐมนตรีนะคะชื่อยิ่งลักษณ์หรือไม่คงไม่มีสิทธิ์ละเพราะว่าเอาให้รอด คดีจำนำข้าวนี่ไปให้ได้ซะก่อนเพราะว่าคดีคาศาลอยู่นะคะในอนาคตเราจะมีนายกรัฐมนตรีชื่อพานทองแท้หรือไม่อันนี้เราก็ยังไม่รู้เพราะเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะลงเลือกตั้งหรือไม่ในอนาคตเราจะมีนายกรัฐมนตรีชื่ออุ๊งอิ๊งหรือไม่อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าณเวลานี้นะคะพรรคการเมืองต่างๆก็จะต้องไป set up ทีมของตัวเองในการที่จะลงไปให้ประชาชนเลือกนะคะโอเค อันนี้เล่าสู่กันฟัง